สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน หรือหากคุณกำลังท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจให้คุณก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทาง ชีวิตจะดีจะร้ายก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Hermit Empress นะคะ 4ถ้วย 2ไม้เท้า Queen of Cups Temperance Ace of Swords นะคะ 10เหรียญ Chariot แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Page of Pentacles เป็นช่วงที่คุณอาจจะกำลังศึกษาหาความรู้นะคะ ค้นคว้านะความรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ มีการได้พัฒนาตัวเอง อาจจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อมาต่อยอดกับการทำงานมาต่อยอดในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีที่ปรึกษาดีนะ มีคนคอยแนะนำคอยสอนนะคะ คอยบอกเทคนิคพิเศษอะไรกับเราก็ได้ หรืออะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่มันติดขัดนะ มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ อะไรที่มันติดขัดนะ มันก็เหมือนถูกปลดล็อกนะคะ หรือได้ไขปัญหาอะไรที่มันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในอนาคตก็ได้นะคะเนี่ย Hermit แสงสว่างแห่งความฝัน และก็ความสำเร็จก็จงมีความหวังนะกับทุกๆเรื่องที่มันเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะหมดหวังแล้ว แต่มันก็มีความหวังขึ้นมาได้ หรืออาจจะเป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยหายเราไปในอดีต สุดท้ายแล้วโอกาสนั้นมันก็จะวกกลับมาหาเราอีกครั้งได้นั่นเองนะคะ หรือชีวิตที่มันดูมืดมนไร้ซึ่งหนทาง แต่มันก็จะมีแสงสว่างนะแห่ง ทางออกแสงสว่างที่จะนำพาเราให้ไปสู่หนทางชีวิตที่มันดีมากขึ้นนะคะ ชีวิตอ่ะมันไม่มีมืดมน มันจะมีทางออกแล้วก็จะมี ทางสว่างให้กับเราได้ก้าวเดินอยู่เสมอนะคะ อย่าคิดว่าชีวิตของเรามันแย่ มันอาจจะเพียงแค่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้นั่นเองนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมษนะคะนะความมีชีวิตที่มันดูจะสมบูรณ์แบบนะหรือได้รับความเมตตาเอ็นดู ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะใครดีกับเราเราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปนะคะนะความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนนี่แหละ ที่จะทำให้เราได้ดิบได้ดีไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย ได้รับความเมตตาเอ็นดู หรือคุณคาดหวังเรื่องของความช่วยเหลือ ความได้รับความเมตตานะคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเกษตรพืชสวนพืชไร่นะเกี่ยวกับความสวยความงาม งานด้านแฟชั่นนะเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆ ก็จะโดดเด่นประสบความสำเร็จดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วย อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะคะ เป็นคุณแม่นะคุณป้าคุณย่าคุณยายที่คอย อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณอยู่ก็ได้ คือถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะเข้าหานะบุคคลเหล่านี้ พวกเขาก็จะสามารถช่วยเหลือคุณได้นั่นเองนะคะนะใครที่ช่วงนี้อาจจะกำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหมด passion ในการทำงานไพ่สื่อว่านะเราก็ต้องเร่งนะคะเร่งสร้างกำลังใจสร้างแรงฮึดสู้ คือความเบื่อหน่ายของคนอ่ะ มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน บางทีเราอาจจะทำงานมากเกินไปนะอยู่กับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป เราลองมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำหรือจะเดินทางไปเที่ยวในที่เราไม่เคยไปก็ได้นะคะนะหาความท้าทายใหม่ๆ หาความตื่นเต้นใหม่ๆ มันก็อาจจะทำให้เรามีกำลังใจนะมีแรงฮึดสู้ เราอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ ได้รับกำลังใจดีๆ ที่มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะนะไพ่สื่อว่าเราก็ต้องนะสร้างพลังบวก สร้างพลังใจให้กับตัวเราได้ หรืออะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อะไรที่เราไม่สามารถจะบังคับได้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป สิ่งที่เราทำได้ก็คือการปล่อยวาง การปรับตัว แล้วก็การเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากขึ้น เป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้านะก้าวกระโดดในสิ่งที่คุณทำเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเนี่ยสองไม้เท้า ความก้าวหน้า หมายถึงว่างานที่คุณทำอยู่ มันเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง หรือมีการขยับขยาย เติบโตเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีข่าวดีเรื่องของ ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะ เรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่มันเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังเอาไว้ หรือเรื่องของการเรียนก็ได้นะ ได้เรียนต่อ ได้เรียนในสาขาวิชาที่คุณได้คาดหวังเอาไว้นะคะนะเรียนสำเร็จสามารถที่จะคว้าใบปริญญานะคว้าความสำเร็จมากมายกลับมาสู่ครอบครัวได้ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ หรือชีวิตของคุณกำลังจะมีการเดินทางก็ได้นะ เดินทางไปทำงาน เดินทางไปท่องเที่ยวล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะ จะเกิดความโชคดีจากการเดินทางนะ หรือคุณได้เจอทางที่ใช่นะ เจอหนทางชีวิตที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณมันกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ เนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นนะ ชีวิตมีความก้าวหน้านะ มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย หรืออะไรที่มันติดขัดนะคะ มันก็จะมาลายหายไป มันก็จะราบรื่นขึ้น ทำอะไรก็ดูจะสะดวกมากยิ่งขึ้น นั่นเอง ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณมันอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะนะ ต้องมีเรื่องให้ฝ่าฟันอยู่เรื่อยๆ จะได้อะไรมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องอดทนนะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะ แต่ชัยชนะความสำเร็จมันก็จะเป็นของคุณได้นะคะ หรือคุณมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะ เป็นช่วงที่คุณต้องมีความเด็ดขาดนะ มีความหนักแน่นกับสิ่งที่ทำ เรามีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งก็ขอให้เพิ่มความพยายามนะ เพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไปเชื่อเลยว่านะคะ คุณก็จะคว้าชัยชนะคว้าความสำเร็จมาได้อย่างแน่นอน ใครที่ทำงานที่ต้องบุกต้องลุยใช้ความกล้าหาญอาจจะเป็นทหารตำรวจเป็นอาสาสมัครนะคะ ก็จะได้รับคำชื่นชมชื่นชอบนะ ได้รับรางวัลนะ ได้รับเกียรติยศนะ อำนาจบารมีต่างๆ มันก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ย10 เหรียญบ้านที่ดินคอนโดนะคะนะ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่หรืออาจจะได้รับรางวัลชิ้นโบแดงนะคะ ได้รับสิ่งที่มัน เป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีการขายทรัพย์สินนะ ถ้าเรามีบ้านมีคอนโดมีที่ดินที่ประกาศขายอยู่ก็จะขายได้ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรืออาจจะได้มาเป็นของตัวคุณเองก็ได้นะ ล้วนแล้วดีทั้งหมดเลยนะคะ หรือคุณอาจจะได้เปิดร้านค้าใหม่ เปิดกิจการใหม่นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่ทำเลดีนะ ทำเลที่มันจะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆ หรืออยู่ในที่อยู่อาศัยที่ฮวงจุ้ยดี หรือคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยน รีโนเวทบ้านใหม่ให้มีความน่าอยู่ ให้ รู้สึกมันดูแบบ ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นก็ได้ อาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะนะมีการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ภายในบ้านให้มันดูน่าอยู่มากขึ้นนะหรือคุณอาจจะมีครอบครัวที่มีความสุขคอยช่วยเหลือคอย support ที่ดีมากๆนะจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่จากคนในครอบครัวจากบรรพบุรุษหรือคุณอาจจะได้ไปสานต่อกิจการของครอบครัวล้วนแล้วดีทั้งหมดเลยนะคะนะคนในครอบครัวอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณมากมายเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยหน่อยนะคะนะจากที่ทำงานอยู่กับที่นะไม่ได้ไปไหนก็ต้องออกไปพบลูกค้าเพิ่มขึ้นต้องไปทำงานนอกสถานที่นะคะจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่เดินทางแล้วมันจะเกิดความสำเร็จนะเกิดความมั่งคั่งนะเกิดเงินเกิดทองมากมายเลยทีเดียวนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณกำลัง ก้าวเดินไปสู่เส้นทางใหม่ๆก็ได้อาจจะต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามมันอาจจะเป็นเส้นทางชีวิตนะเป็นอาชีพเป็นงานใหม่ที่คุณกำลังปรับตัวนะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะอยู่ในสังคมที่มันหลากหลายสังคมที่มันแปลกใหม่สำหรับคุณนะการปรับตัวความอดทนความพยายามก็จะทำให้คุณสามารถนะคะที่จะ ปรับตัวนะเข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้เป็นช่วงที่คุณจะได้เงินนะได้ทองเพิ่มมากขึ้นจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะมีการบุกเบิกเริ่มต้นสิ่งใหม่นะซึ่งสิ่งใหม่นั่นแหละที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นบางท่านทำงานประจำแล้วก็อาจจะทำงานเสริมนะคะควบคู่กับงานประจำไปด้วยมันก็จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้จากความรู้ความสามารถบางทีเราก็ใช้ทักษะความรู้ของเรานี่แหละนะคะในการหาเงินนะหารายได้เพิ่มขึ้นสำหรับใครที่ทำอาชีพที่อยู่เบื้องหลังนะคะเบื้องหลังความสำเร็จนะของคนมากมายแม้อาจจะมีคนไม่ได้มองเห็นผลงานของเรานะแต่สุดท้ายแล้วนะคะผลงานที่โดดเด่นของเราก็จะมีคนเล็งเห็นนะในความสามารถในศักยภาพของตัวคุณนะบางคนอาจจะถูกผลักดันให้มาทำงานอยู่เบื้องหน้าก็ได้นะคะหรือผลงานของคุณจะสร้างชื่อเสียงโด่งดังนะนำมาซึ่งโอกาสดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะเนี่ยความสวยงามความสำเร็จมากมายที่มันกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีเมษหรือเป็นช่วงที่คุณอยากจะสวยอยากจะหล่ออาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของหน้าตาให้มันดูดีขึ้นมันก็สร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นด้วยนะคะแต่ว่าจะไปทำสวยทำหล่อกับที่ไหนก็ต้องดูด้วยนะอย่าให้มันราคาถูกเกินไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้นะคะมาทำมาแล้วมันอาจจะไม่ดีต้องกลับไปแก้ไขนะต้องเสียเงินเพิ่มนะเสียความรู้สึกด้วยต้องระมัดระวังนะคะนะทำสวยทำหล่อก็อย่าให้มัน สร้างปัญหานะกับการทำงานของเราได้นะคะนะก็เป็นเรื่องนะเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนะคะนะบางทีนะเราติดขัดหรือชีวิตแย่ๆอยู่สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านพ้นไปได้เราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะนะหรือสิ่งเล็กๆที่คุณทำในวันนี้มันอาจจะสร้างความสำเร็จที่มหาศาลในอนาคตก็ได้ ดังนั้นนะอย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกความสามารถพยายามคิดบวกกับตัวเองนะคะ อย่าไปคิดลบกับคนอื่นด้วย ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีเมษสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมหวังทุกประการนะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไป แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆ เรื่องดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้นะจงบังเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ